บทปฏิบัติการที่ เจ็ด การทำน้ำยางพรีวัลคาไนซ์ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาขั้นตอนการทำน้ำยางพรีวัลคาไนซ์ สอง ทดสอบระดับการเกิดการคงรูปในน้ำยางพรีวัลคาไนซ์ สาม เตรียมแผ่นยางเพื่อทดสอบสมบัติเทนไซล์ สูตรน้ำยางพรีวัลคาไนซ์สำหรับ สอง ลิตร หกสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำยางข้น เอช เอ ใช้ สองพันสี่ กรัม สิบเปอร์เซ็นต์ โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ ใช้ สี่สิบแปด กรัม หกสิบเปอร์เซ็นต์ กำมะถัน ใช้ หก กรัม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แซด เอ็ม บี ที ใช้ สิบสี่จุดสี่ กรัม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซิงค์ออกไซด์ ใช้ หก กรัม น้ำกลั่น ใช้ สี่ร้อย กรัม วิธีการทำน้ำยางพรีวัลคาไนซ์ หนึ่ง เตรียมน้ำยางจำนวน สอง ลิตร และสารเคมีตามสูตรดังแสดงตามตาราง สอง นำน้ำยางมาเติมสารเพิ่มความคงตัวตามสูตร แล้วนำไปอุ่นในอ่างน้ำควบคุมอุณหภูมิที่ หกสิบ องศา เติม สิบเปอร์เซ็นต์ โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แซด เอ็ม บี ที หกสิบเปอร์เซ็นต์ กำมะถัน น้ำกลั่น กวนต่อไปอีกประมาณ สามสิบ นาที เติมซิงค์ออกไซด์ หลังจากเติมสารเคมีครบแล้ว ให้ตรวจสอบระดับการเกิดวัลคาไนซ์ทุกๆ หนึ่งชั่วโมง สาม นำน้ำยางที่ได้จากข้อ สอง จำนวน ยี่สิบ กรัม มาเทลงเบ้ากระจก และทิ้งไว้ให้แห้งที่อุณหภูมิห้อง เพื่อทำเป็นแผ่นฟิล์มยางนำไปทดสอบเทนไซล์ วิธีการทดสอบด้วยคลอโรฟอร์ม นำน้ำยางจำนวน สิบ มิลลิลิตร มาทำให้จับตัวโดยการหยดคลอโรฟอร์มจำนวน สิบ มิลลิลิตร กวนให้เข้ากันด้วยแท่งแก้ว น้ำยางจะจับตัวใน สองถึงสาม นาที ตรวจดูลักษณะก้อนยางที่จับตัว ลักษณะก้อนยาง เบอร์หนึ่ง ก้อนยางเหนียว อ่อน และยืดออกได้คล้ายเชือก สถานะยังไม่เกิดโครงรูป ลักษณะก้อนยาง เบอร์สอง ก้อนยางเริ่มยุ่ย อ่อน และยืดออกได้น้อยลง สถานะเกิดโครงรูปบ้างเล็กน้อย